มาแล้วค่ะ สี่ ประตูทุกรุ่นออกรถง่ายนะคะ เฮียซงจัดให้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอให้เลยกับรุ่น สี่ ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์ออโต้ค่ะ นี่เลยเห็นเตอร์นี่หล่อมาก หล่อแบบใด หล่อยังไงอ่ะมาดูนะคะ ล้อแม็ก ล้อแม็ก แม็กเรียกว่าแม็ก X ลายเขาควางแล้วกันเนาะ มาพร้อมกับยางดีเซนติ all terrain นะคะสำหรับสายลุย สาย ดุดัน ชอบเท่ๆ เข้มๆ ไม่ซ้ำใครนะคะ ถ้าเบื่อ ที อี นะคะ เบื่อแม็กเวลนะคะ แนะนำนะคะ ตอนนี้เทรนนี้กำลังมาเลยนะคะ กับ แม็กพร้อมยางชุดนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลงล้อแม็กซิ่งจัดทรงให้ด้วย อยากได้แบบไหนก็บอกกับเซลล์ลูกน้ำได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่ขายดีไม่พ้นกับเทาเอบูทค่ะนี่เลย บางลูกค้าบางท่านนะคะ บอกว่าทำไมสีเทาดูไม่เหมือนกับคันนั้นเลย ขึ้นอยู่กับแสงนะคะ ง่ายๆเลย ถ้าจอดในที่ร่มนะคะ สีเทาจะเข้มนะคะ ไปตามแสงเลย แต่ถ้าเกิดว่าสีสว่างคือจอดอยู่ในที่ที่เป็นโปร่งแสงนะคะ หรือว่ามีแดดแรงๆนะคะ นี่ค่ะดีไซน์สวยงามเหมือนเดิมค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของแถมมีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ อย่างคันนี้เราแต่งมาพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ติดฟิล์มรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ติดฟิล์มดำนะคะ เป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หรือถ้าไม่ชอบฟิล์มสีดำนะคะ สามารถเลือกเป็นฟิล์มเขียวนะคะ ฟิล์มฟ้าก็ได้นะคะ เรียกว่าสายซิ่งนะคะ จะชอบมาก ในรุ่นเกรด Z นะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีไฟไฟกระพริบที่ด้านข้างนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ ชุดคิ้วกันศาสตร์นะคะ มีโลโก้ ISUZU ซอของเราด้วยค่ะ ให้รู้เลยว่าเป็นลูกค้าที่ออกรถกับ ISUZU ซอแสงมงคลของเฮียซงนั่นเองค่ะ ตัวย่อ เอส โอ อาร์ ถ้าเจอที่ไหนทักทายกันได้เลยนะคะ แปลว่าออกที่โชว์รูมเฮียซงนะคะ เป็นพี่น้องกันทักทายกันได้นะคะอ่า ในส่วนของด้านท้ายนะคะ กระบะไลเนอร์ เรา ติดตั้งให้เลยนะคะ นี่สามารถบรรทุกได้นะคะ ส่วนมากลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มารับรถ เราก็ยกมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าขึ้นกระบะไปเลยนะคะ ผูกแพ็กเกจให้อย่างดีเลยนะคะ นี่ หรือว่าลูกค้าที่เป็นสายซิ่งนะคะ สามารถสั่งตัดขอบกระบะได้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นขอบกระบะแบบเต็มใบค่ะ ถ้าสายซิ่งแต่งรถนะคะ สายจะโปรดจะชอบตัด สามารถสั่งตัดได้ค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะ ความพิเศษก็คือในรุ่นเกรด Z นะคะ ก็ในทุกรุ่นเลยของรถกระบะ ISUZU ตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับ กล้องมองหลังนะคะ นี่ ก็ดีไซน์ตอนนี้ถือว่าโดดเด่นดีเลยนะคะ อยู่ข้างมือเปิดค่ะ นี่มือเปิดใช้งานง่ายๆเท่านี้เอง กันชนท้าย นะคะ ในรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า คุ้นตากันอยู่แล้ว บางคนซิ่งจริงถอดนะคะ สามารถถอดได้นะคะ แล้วใส่ตัวปิดหลอกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่ลูกค้าจะต้องไปตกแต่งเพิ่มได้เลยนะคะ โลโก้ตัว Z ค่ะด้านหลัง ระบุเกรดรุ่นให้ลูกค้าได้รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ก็จะมีตั้งแต่รุ่น Z นะคะ รุ่น M รุ่น แซด พี นะคะ ก็จะมีเป็น โลโก้ตัวนี้ มาพร้อมกับคำว่า สองจุดสอง Max Force นะคะ ระบุตัวเครื่องยนต์ค่ะ นี่เลย ดีไซน์ใหม่ โปรโมชั่นอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้ทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ อาชีพพนักงานประจำพนักงานรับเงินสด ทุกอาชีพนะคะ เรามีส่วนลดพิเศษให้อีก ห้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าแค่แจ้งมานะคะ ว่าทำอาชีพอะไร ก็รับส่วนลดพิเศษไปเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเป็นลูกค้า ISUZU อยู่นะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ สามารถใช้ลดในเงินดาวน์ได้เลย หรือว่าอยากเอาไปเพิ่มเป็นเงินดาวน์ก็ได้นะคะ จัดให้ตามที่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะ อ่าในส่วนของด้านในค่ะ มาชมด้านในกันบ้าง ในเกรด Z ของทุกรุ่นนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังทั้งคัน พวงมาลัย หัวเกียร์ แผงคอนโซลนะคะ หุ้มหนังมาเลย เดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทา ดีไซน์ลงตัวมากๆนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฟังก์ชันตามนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ กระจกขึ้นลงออโต้นะคะ ในฝั่งคนขับ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าใช้งานง่าย ๆค่ะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทสองดอก อุปกรณ์ตกแต่งให้ครบทั้งคันขนาดนี้ โปรโมชั่นดีขนาดนี้ ฝากคุณลูกค้าเลยนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งาน ออกรถง่ายๆ แบบไม่ต้องมีคนค้ำออกง่ายจัดได้ทุกอาชีพ ทักมาหาเซลล์ลูกน้ำลูกน้องเฮียทรงได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ